ก็ครึ่งแก้วไหม
กินได้อร่อยน้ำตาลอ๋อแต่ว่า
แม่
แก้วนี้เราไม่รู้อะ
ระวัง
พอพอค่ะ
กินอย่างกับยัดหมอน
พอปะ
พอค่ะ
นอนอย่างกับเมาเนี่ย
อ่ะ อันนี้นะคะอันนี้คือ
อันนี้อ่า
final แล้ว
อืม
และจริงๆ
อุ้ยขอชิมหน่อย
แล้วจริง
แม่
อ่ะ
ๆเราปรับเรา
กลัวกลัวจะสาดกันเอง แม่
เราปรับเราปรับกันกี่ล้านรอบแล้ว
โอ๊ยแต่แล้วบันก็
เราปรับกันกี่ล้านรอบแล้ว
เราปรับ ชาไทยเนี่ยเราปรับกันประมาณเจ็ดร้อยล้านรอบค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้นไปแลบหนึ่งใช่ไหมอ้นไปกี่แลบหนึ่งป่ะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นอีกประมาณร้อยกว่ารอบ
ร้อยร้อยแลบ
มา
ซึ่งที่เมย์ชิมก็ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะพี่หน่อย
ก็
ที่เมย์ชิมอันนี้ป่ะคะ
อันนี้คือใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะล่าสุดเลยค่ะ
แล้วแล้วที่เขาใหญ่อันนี้ปะ
ใช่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 พี่อ้นยังไม่ได้ชิมไง
อืม อร่อยมาก
ข้าวต้มเขาอร่อยมากแม่อ่ะแม่ แม่
คุณอ้น คุณกินอย่างนี้ คุณต้องกินเพอตามหลังเลยนะคืนนี้
ใช่เพอเลยล้างวัววัวเป็นวัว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 
ยังไงนะ
อึชนะวัว เปลี่ยนเกงใน
อุ๊ย ดูสี ดูสี ดูสีค่ะ อุ๊ย ดูสี นู่นนู่น
ไฮโซ
เอาดูสิแม่ทำไงอยากได้คลิปเนี้ย อืมทำไมไม่ถ่ายล่ะอืมจริง
ไฮโซ
เสียงกริ้งพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยฟังก่อน
ป้าป้ารถเข็นเขาคนยังไงนะ
อย่างนี้โอ้ต้องควัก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 ใช่ต้องควักควักควัก
กระเด็น
กระเด็น
ควักควักเออดูสีสิ เอาคนค่ะควัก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 เอาแบบป้ารถเข็นเลย
คุณคะ
นี่เป็นไงสีให้ดูสีก่อนสุดยอด
โอ้ย คือที่สุด
มา จากนั้นเทใส่แก้วปนาชตอ
เทใส่แก้วนะ
อื มอืม
มีเอาน้ำแข็งลงกันเลยต้องอักอักน้ำแข็งต้องอักอัก อ่ามีคนโทรหามี
อันนี้ไป
พี่เป๊ก
ไปทำมาทำไมเนี่ยตอนนี้
พี่บอกเบาๆกันหน่อยเบาๆกันหน่อย
ขอโทษค่ะ
เราน่าจะเสียงดังดูแล้วเนี่ย
โหล
เดี๋ยวก่อนพี่อ้นน้ำข้างล่าง น้องเทไหม
อ่ะ
ไม่ต้องเนาะ
โอเคอืม
อ่ะโอเคนะ
ทุลักทุเลอ่ะเลวังกา
อะไรนะ หนึ่งสองสาม
โอ้
ว้า
ย
ว โอ้โหย
เนี่ย เนี่ยมันสีอย่างเงี้ยสีชาใต้เลยอ่ะ
แล้วแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลอ่ะ
อืม
แล้วแก้วหนึ่งให้พลังงานประมาณห้าสิบถึงหกสิบแคลอรี่เท่านั้นนะทุกคนดูดิ พี่ย่า
ไม่เราชงแก้วเดียวแล้วเราจะแบ่งกันยังไงนะ
แล้วเราก็จะชง สามสองแก้วไหม อ่ะเดี๋ยวชงให้พี่ย่ากินอีกแก้วหนึ่ง
แก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
เราชงชงร้อนไหม
โทรตามน้ำแข็ง ได้
อ่าชงร้อนใช่ชงร้อน
นะชงร้อนอีกหนึ่งแก้วมาค่ะ
อ่ะคุณค่ะ เปิดค่ะ ระวังมือค่ะดิฉันเสียว
มาค่ะ
ในฐานะที่อ้นอายุน้อยกว่าพี่ย่า
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ้นจะชิมขออนุญาตนะคะ
พี่ย่าพี่ย่าเท่าไหร่นะสี่สิบแปด
พี่ย่าสิพี่ย่า
คุณยังค่ะใจเย็น
พี่ย่าสี่สิบเก้า
คุณยังค่ะ
มาค่ะ
โคนยังคำ
ระวังร้อน
อ่า
อันนี้ชงร้อน
ชงร้อนเพื่อความอร่อยทุกคนพวกเราเทสกันแล้วชงน้ำร้อนก่อนก่อนจะไปใส่น้ำแข็ง
ใช่
อืม
ไม่ต้องชงเย็นเพราะว่าชงเย็นได้แต่สำหรับเราเราว่ามันมีสารบางตัวที่มันละลายไม่หมดมันก็เลยทำให้รสชาติอ่อนลงชงร้อนดีกว่า
ใช่
ยังไง
อร่อยมากทำไมไม่พูดออกมา
<laughs>
คือบอกว่าพี่หน่อยอร่อยมาก
แล้วจะกระซิบทำไม
คือเหมือนชาใต้อ่ะมี
อ่ะ
เอออร่อย
ใช่รสชาติเหมือนชาใต้อ่ะ
อร่อยแบบหืม
ชาเนต นี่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 ดูสีดูสี นี่ดูสิ
ทุกคนดู
อ๋อไลฟ์อยู่นี่เนาะอ๋อเปิดคลิปด้วย
ใช่เออแล้วมันไม่พูดอะตัวแทนเขาจะได้เอาไปขาย
ฉันจะกินแล้วนะ
ตัวแทน ไม่คือคือ
ดิฉันไม่รอแล้ว
คือถ้าการไลฟ์เนี่ยมันมีรสชาติให้ได้ได้ได้บังเกิดอ่ะ มันจะได้รับรู้รสชาติกันไปเลยไงเพราะว่าพูดเนี่ยมันมันมันจะกล้องไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อร่อยไหมพี่อ้น
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
มาก
จริงๆ
อร่อยนรกเลยอ่ะ
นรกแปลว่าไง
อร่อยอะอ๋ออร่อยสวรรค์
อ๋อเป็นคำชมอร่อยสวัสดิ์ไปไหนนะ
คือไม่ได้อร่อยอะไรอะมันอร่อยเวอร์แบบเกินจริงมาก
อร่อยนรก
เหมือนแบบแอบไปใส่นมข้นหวานอะ
คือขอเล่าอีกรอบนะจากใจนะปกติอะถ้าซื้อชาเย็นดื่มอะค่ะตามร้านอ้นชอบซื้อร้านรถเข็น
เออใช่ ได้ค่ะ เมื่อกี้แก้วกาแฟอยู่ตรงไหนคะแก้วร้อนๆขอหน่อย
อ้นจะดื่มแค่ครึ่งแก้วเพราะว่ารู้สึกผิด
อืม
จะรู้สึกผิดใช่จะแค่หายอยากสองสามอึก
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
แต่มันแต่มันเลิกกินไม่ได้อะเนาะ
แต่ถ้ามีรสนี้นะ ถ้ามีรสนี้นะ
มันเลิกกินไม่ได้มันเลยต้องกิน
เจ็ดแก้วจ้ะ เจอกันแน่นอนใจกริ้งเลยเรื่องจริง
เจ็ดแก้วเจ็ดห้าสามสิบห้าสามร้อยห้าสิบแคล
เจ็ดแก้วเท่าไหร่ เท่ากับข้าวผัดหนึ่งจาน ก็ไม่เป็นไรนี่ก็ไม่ต้องกินข้าวผัด คือมันได้ได้
กินแต่ชาเย็น
มันจะได้เพิ่มปริมาณการดื่มได้เยอะขึ้นหน่อยไงพี่หน่อยืเพราะปกติเราจะรู้สึกผิดไงใช่ปะล่ะ
อ ม
นี่คุณคุณถ้าคุณทำเก่งอย่างนี้นะคุณทำชาไต้หวันได้ไหมที่เป็นเขาเรียกชานมไข่มุก
ค่ะค่ะค่ะแม่ ค่ะ
ใช
อ่ะใช่จริง
่เออ
เอา ก็ brown sugar ไงเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้ออกมานั่นคือชาไต้หวัน
อ๋อตัว
อันไหน อันไหน อันไหน
พี่ย่ายังไม่ได้ชิม
บาชูก้า
พี่ยังไม่เคยชิม
ยัง
ที่จะออกมาอ๋ออันนั้นคือ
ก็คือเหมือนกัน
นั่นแหละคือชาไต้หวันแม่
พี่อ้น
อีกแล้วนะแม่
ชานมไข่มุกก็เหรอเหรอ
อร่อยมาก ใช่
ใช่ค่ะอร่อยมาก
มันคือรสชานั้นน่ะ แล้วอร่อย แต่เอาบังเอาบังปากแล้วอร่อย
เอาหก พี่ย่าชิมร้อนอ่ะพี่พี่อ้นชิมร้อนด้วยชิมร้อนด้วย
ชิมร้อนช้อนกลางล้างมือเลย
นี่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 
คุณคะตรงเนี้ยลืมไปก่อนนะอย่าอย่าว่าเท้าว่า
อย่าไปโฟกัส
ว่าสกปรกแต่ว่าคือคิดซะว่าเป็นห้องแลบ
ห้องแลบ
คุณตอนเด็กๆเราก็นัดกันที่ผับบาร์เนาะมากินตะกีล่าตอกตะกีล่ากันตอนนี้ตอกชาไทย
จ น
จนดื่มเพื่อลืมความ
ความอะไรความอ้วนความอ้วน
ทุกข์ยากต่างๆดื่มเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย
ลืมไม่ลืมความอ้วน
อร่อยอ่ะ
นี่เมาชาไทย
เมาชาไทยหรือเมาสเต็กพี่เป๊ก
อืม บ้าปะเนี่ย
อร่อยไหม
คนบ้าเท่านั้นที่จะทำรสนี้ได้
จริง เฮ้ยถามหน่อยทำได้ไงอ่ะ
จริง นางทำเองไงนางเชนางเข้าห้องแลบ
ก็ ก็ราคาถึงแบบ มันถึงพุ่งไงพี่ย่าเพราะว่ามันใส่ทุกอย่างแบบใส่ดีดีดีหมดเลยอะ
อ่ะให้เห็น ให้เห็นภาพนะคะขอโทษนะคะพี่หน่อยให้เห็นภาพว่ารสชาติเป็นยังไงรสชาติเป็นอย่างนี้
คือแปลว่าอะไรอ่ะ
รสชาติเหมือนชาชักอะรสชาติอย่างนี้
อ๋อ
เข้าใจปะจริงๆอ่ะจะได้นึกออกว่าเฮ้ยไอ้ที่กินกันอยู่เดี๋ยวเราว้าย แม่ แม่ทำท่าชาชักแบบนี้เราต้องการภาพนิ่งในการชักชาเร็วแม่เร็วแม่ชักชาข้างหลังเร็วอย่างนี้แม่
เอาแล้ว
นี่ไงก็เหยือกนี้แม่แล้วหนึ่งสองสาม ยาฮู พูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ชาชา
ชา จะได้มีภาพไปเนาะ
เอาเอา
อ่ะชักกลับได้แม่มาชักกลับมาข้างหน้ามาข้างหน้าแม่มาข้างหน้า
อยาก อยากให้ชักกลับอีก
ว้าวจะมา
โอ๊ยหัว
โอ้เร็วเร็วแม่ชักเร็วชักชาแม่ชักชาเร็วจากนั้นเราเข้า
ยังไงนะ
เจ็บหัวแล้วตอนนี้
จริงๆมันลดนั้นจะได้นึกออก
เออมันแบบมันใช่อ่ะมันใช่เลยอ่ะ
เออทำไมอ่ะ แต่เราเข้าใจนะที่พี่หน่อยบอกว่าต้นทุนสูงกว่า กว่าปกติอ่ะ
ใช
เพราะว่าเขาคัดจริงๆเพราะถ้าไม่ใช่รสนี้ก็ไม่อยากขายใช่ไหมคะ
่ ถ้าไม่ใช่รสนี้มันก็ขายไม่ดีป้าลูกค้าซื้อไปครั้งหนึ่งก็
อ๋อ
ก็ก็คงไม่ไม่ซื้อซ้ำแล้วอะไรเงี้ยแต่เนี้ยเราแบบวางยาเลยซื้อปุ๊บก็ต้องกินไปตลอดชีวิต
อืม จริง
ตอนนี้มีอยู่สามสามซองที่เป็นตัวอย่างแล้วก็ไม่กล้ากิน
เดี๋ยว
ใช่มิวอ่ะ
กลัวหมด
<laughs> น่าสงสารอ่ะ
เออต้องแบบ
แล้วสามซองไม่ใช่รสนี้ด้วยใช่ป่ะ
อันนี้แหละอัน
รสนี้
อ๋ออันนี้เหรอคะ
นี้แหละพี่อ้นใช่แต่แต่เอาจริงๆวันนี้ที่
รสนี้รสนี้มีอยู่สามซอง
final เพราะว่า หน่อยเพิ่มความหอมชามานิดนึง
ยังจะไม่ยังไม่ห้ามอีก
อย่าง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 ซองหนึ่งยังจะเอาอีก
แสดงว่าที่ป้ากุลชิมอ่ะยังไม่ใช่อันนี้ถูกปะ
ป้ากุล
ที่ป้ากุลน่ะ ป้ากุลน่ะ
ที่ป้ากุลป้าได้ไม่ใช่อันนี้ป้ากุลแลบหนึ่ง
ไม่ใช่อันนี้ เป็นอันที่แบบว่ายังไม่ถึงรสนี้อีกประมาณแบบสี่รสชาติอะพี่
นั่นไง โ
โอ้ป้ากุล
ยา
ห
มีเอามาอีกไหมอะไรหมดแล้ว
อืมไม่เอามา
อ๋อเอามาไม่ต้องขโมยเนาะ
อืม
โอเค ใช่แม่กินแบบ
แม่กินอร่อยมาก
เรามากินเฉลิมฉลองให้กับชาไทยของเราดีกว่า
โอเค
แต่ว่าตอนนี้มีตัวแทนถามว่าแม่แล้วเมื่อไหร่ราคาจะออกคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
คืนนี้ประชุมอีกไหมคืนนี้ประชุม
ประชุมกันทุกคืนเลย
คุยอะไรกันบ้างอ่ะ
ก็เขาจะสั่งกันเยอะแล้วเราไม่มีของไงพี่อ้น
ก็แม่ก็ไม่เคยมีของจะขายอยู่แล้วแต่ละอย่างคือตั้งแต่ที่คบหาแม่มาพูดจริง
เพราะอะไรเพราะอะไรไม่มีของช่วยบอกเหตุผลหน่อยสิเพราะอะไร
เออเพราะอะไร มัน
ก็มันขายกันดีอ่ะ
ไม่พี่หน่อยแต่ว่ามันปังมากนะสำหรับชาไทยอ่ะ
อืม
เราต้องมีออกมารองรับหน่อย
ก็
ดีไหม
ตอนแรกก็นั่นแหละตอนแรกบอกเอาแสนห้าก็พอใช่ป่ะ ตอนนี้คือสามแสนห้าพอแล้วจริงๆไม่มีแล้ว
ไม่พอแล้วไม่
ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วค่ะใช่
ไม่มีแล้ว ต้องรอล็อตล็อตสอง
ปลายเดือนมกรา
ก็คือเขาดาวกันเสร็จสับหายเมาหายแห้งเลยก็เราก็เริ่มที่จะขายต่อ
อืม ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่มันมันหยุดไม่ได้นะอันเนี้ย
จริง
ชาไทยอ่ะเออ
มันอร่อยจริงๆค่ะทุกคนไม่อยากจะอืม กินอีก
พี่เป๊กชิมแล้วใช่ไหมพี่เป๊กก็ชอบใช่ไหมคะ
ชิมแล้ว
พี่เบลบอกว่า อร่อยว่ะเอออร่อยอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วพรีเซนเตอร์สแลนด้า อุ้ยพรีเซนเตอร์สแลนด้าค่ะลุงเออะค่ะเขาเป็นพรีเซนเตอร์สแลนด้าตัวนี้
อ่าฮะเขาว่าไงคะ
คุณก็ดื่มหมดหมดลังแรกแล้วนะ
อืม
จริงพุงยุบ
อืม
เหรอ
คือไม่ได้ไปยิมเขามีความสุขมาก ตอนที่วันนี้ค่ะอย่างดวงตาที่สามคืนนี้ลุงกำลังอืดเลยนะคะแต่ลุงปัจจุบันน่ะพุงหายไป คือพุงแบบเธอดูสิ
มันไปสลายไขมันไง
ใช่แบบเธอดูสิ
มัน burn
อืม
ลูกค้าเห็นผลนะคะ
ใช่
ลูกค้าบอกว่าไขมันน่ะที่แบบเขามีอะไรเงี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าอ้าวมันหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ย
เพราะมันช่วย burn ได้ที่
ใช่ค่ะ
กินกินออกไลน์ได้ไหม
พี่เขาจะเอาอะไร
พี่เอาอะไรเออ
อะไรบ้างคะ ให้ใครนะ
อ๋อ
เอาน้องเตมาได้เลยเข้าเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
น้องเตป้าป้าจ้ะ
ตักใส่จานไปเลยก็ได้
พี่เล็ก ส่งยิ้มให้จ้ะ
อืม
นั่นแหละอ่ะจากนั้นยังไงคืนนี้ไม่นอน เราก็จะเฉลิมฉลองกันจนตีสามเลยนะ
อร่อยจริงนะ
อืม
อร่อยไม่ <coughs> เราลองเอาใส่ในชาไทยได้ไหม
คืนนี้อย่าลืมดูดูดวงตาที่สามนะอ้นกับลุงเอเข้าปลาเข้านางกันมา
อืม แล้วมันเขินไหมเอาจริงๆเวลาที่แบบเข้าฉากด้วยกัน
ก็เขินนะ เขินแต่ตั้งใจเล่นมากเพราะมันเป็นเขาด้วยอะค่ะ สมมุติเป็นเป็นคุณพ่อน้องเฟิร์นเนี่ยพี่ลงอ้นก็จะเล่นอีกอย่างนึกออกปะ
อืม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 
เออแต่นี่คือตั้งใจเล่นเพราะเขา เขามาเล่นกับเราอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาตั้งใจเล่นด้วยอะค่ะ
อืม
แล้วคุณลุงเอไม่เขินพี่อ้นเหรอ
เอลก็ไม่เขินหรอกเวลาเขาเขาสวมไปแล้วเขาเป็นมืออาชีพมากกว่าเราไง
อืม
แต่เรานี่สินี่กินหน่อยสิเขิน
นะ
พี่หน่อยเขาก็กินนะ
กินแล้วเมื่อกี้หมดไปแล้วเนี่ย
นั่น นั่นเขินแล้วเหรอ
อือหือ เขินแล้วเหรอ
แล้วแล้วแล้วมันจะไป แล้วชาไทยเราจะไปกับอาร์ตี้เมื่อไหร่อ่ะคุณน้น
มีเฉลยละ
นี่
เอ้า
เราก็อยู่ในช่วงพูดคุยประชุม
มันเป็นความลับเหรอ
เขาก็สนใจอยู่ไง เอ๊ะ นี่
เอา
มีมีคอมเมนต์ไหมอ่านอ่านคอมเมนต์ให้ฟังหน่อย
โอ้
จะได้ชวนมีเปลี่ยนเรื่อง
นี่ ทุกคนต้องดีใจเนาะถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงเนาะ
ใช่
เนาะพี่หน่อยเนาะ
มันจะต้อง เขาจะต้องขายกัน
อืมอร่อยมากเลย
โอ้โหเขาจะเขาจะเอาเงินไปเก็บกันไว้ไหนวะ
ต้อง ใต้ถุนบ้านแล้วอ่ะเนาะ
เออ พี่พี่อ้นวันที่ปล่อยชาไทยอ่ะเรามีปล่อยรถ
ค่ะ
แจกรถอะค่ะที่ตัวแทนทำโปรโมชั่นได้ประมาณเกือบยี่สิบคันด้วยนะเบนซ์กับซิตี้
อืม
วันที่ปล่อยชาไทยวันเดียวกัน แล้ววันนั้นเป็นวันพิเศษด้วยนะเป็นวันเกิดคุณแม่
อ่า มาสู่คุณแม่พี่หน่อย
แม่
เนี่ยแหละ
คนไหน
ยี่หก
เอาไม่
ยี่สิบหกพฤศจิกา
พฤศจิกา
ไม่เห็นบูรู้คิวนี้เลย
คุณไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเรานะ
สี่สิบห้าเต็ม
โอ้ไม่อ่านแม่เรายี่สิบหกยังไม่ได้ดอกจันอูดูสิ
ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอีกแล้ว
กงกับวันอะไรคะกงกับวันอะไร
โกงกับวันอะไรอ่ะ
วันเสาร์หรือวันอะไรวะเดี๋ยวนะเปิดดูสิ
กงกับวันอะไรคะชาวเน็ต อ้าวนัดช่างเลย
ยี่สิบหก วันหกวันศุกร์ค่ะเอาวันศุ
อ่าสตูเดิมสตูเดิมไม่ได้แล้วสิ
กร์
น่าจะต้อง Impact
อุ้ย
เพราะว่ามันต้องเอารถไปจอดประมาณเกือบยี่สิบคันอะ
โอ้ยโอ้ยเลือดออกจมูกเลย
เนี่ยไลฟ์สด
เลือดออกจมูกเลยอะ
ขออนุญาตของเราเสียงดัง
เลือดออกหูสเลย แม่ชาวเน็ตอ๋อวันเกิดนี้
แย่
ไม่
อุ้ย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 ก็ต้อง
ครบยี่สิบห้า
ก็ต้องตั้งกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งแล้วสิอุ้ย
โอ้อะไรอุ้ยเป็นของขวัญเห
กูอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ
รอ
อ๋อ
ประสบการณ์ อุ้ยเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีตั้งกลุ่มจ้า
มีไม่ต้องการอะไรเลย
อืมใช่มีมีทุกอย่างแล้ว
มีไม่ต้อง มีไม่อยากได้เลยเลย
ทองทอง
ทอง <laughs> นี้อยากได้ทองช่วงที่ทองสองหมื่นเจ็ดด้วยใช่ไหมบาทละสองหมื่นเจ็ด
มีคอมเมนต์อะไรปะอ่านให้ฟังหน่อย
มีแต่ลูกค้าลูกค้าตัวแทนมาแบบว่าตื่นเต้นมากอยากกินหนักมาก
จริงมันต้องมันเป็นเรื่องที่ต้องตื่นเต้น
ยอดจองถล่มทลายทั้งที่ของยังไม่มาค่ะตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นมากค่ะ
จ้ะ ยังอยากขายเองเลยพูดจริงโมโห
คือมันเป็น มันเป็นเครื่องดื่มแบบสแลนด้าเนี่ยเนี่ยสแลนด้าเนี่ยค่ะ คือจะต้องบอกว่าจำชื่อนี้ไว้เลยนะคะ
จ้ะ
คือมันจะมีทั้งรสเนี่ยอย่างอย่างล่าสุดก็เป็นจะเป็นรสอะไรนะพี่อ้นอันเนี้ยเออ
สวรส
สวรสค่ะ
สวรสกับกับอะไรนะ
พีช
ใช่
สวรสบนพีช
ทีเนี้ยใครชอบแบบความนมนมก็เราก็จะมีลายแบบชาไทยชาเขียว brown sugar อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกตัวคือช่วย burn หมดเลย แล้วก็ช่วยอิ่มคุมหิวหมดเลย
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าตัวชาไทยอ่ะแค่แคลอรี่ต่ำช่วย burn ด้วยอีก
L-carnitine สูงมาก เอางี้
มี L-carnitine อีก
จะต้องบอกว่าตัวโกโก้ลดน้ำหนักของแบรนด์เราเนี่ย
จ้ะ
ค่ะ เอ่อ จะเป็น คือใครๆทุกคนจะรู้ว่ามันลดน้ำหนักได้ได้ง่ายแล้วก็ได้ไว ถ้าเกิดเราจะบอกว่ามัน burn เหมือนกับโกโก้ทุกคนจะว้าว
อ๋
เพราะส่วนใหญ่จะลดน้ำหนักได้กับโกโก้
อ ก็จะเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะ L-carnitine fumarate L-carnitine tartrate อย่างเงี้ยมันจะแน่นอยู่ในนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่หน่อยจะเอาโกโก้เข้ามาในอยู่ในภายใต้แซนด้าไหมคะ
สแลนสแลนอ๋อเออย้ายดีไหมเอามาอยู่ในโกโก้สแลนด้า
มีการย้าย
เนาะจะได้เรียงเป็นชาเขียว
เปลี่ยนเปลี่ยนแพ็กเกจให้มันเหมือนกันก็ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่ามีอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่
คือในหมวดแซนด้านี่เราจะผลิตมาประมาณล้านรสชาติ
ใช่ค่ะประมาณล้านรสชาติ
อ่ะทุกรสชาติทุกรสชาติเลยเนาะ
ทุกรสชาติ
ในโลกใบนี้
ไม่ที่มี
แต่ตอนนี้คือชาไทยก่อนเพราะว่ามันแค่ชาไทยเดียวก็ไม่ทันแล้วอะ
ไม่เคยทานอยู่แล้วสักก็ไม่ว่าจะอะไรถามจริง
จริงพี่อ้นตอนนี้เพออะไม่ทันจริงๆนะคะถามได้เลยตอนนี้เพอร์พีกับเอสชัวขาดตลาดจริง
อืม
แต่เพอร์พีช
เพอร์เพ